เย็นนี้นะครับลูกค้าจอดเสียอยู่ข้างทางนะครับ ขอเปลี่ยนแบตด่วนที่สุดเลยนะครับ ก่อนเปลี่ยนทุกครั้งแล้วก็จะเลี้ยงไฟที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่คือตำแหน่งแบตที่เราถอดออกมาแล้วนะครับผม ก็แบตที่ลูกค้าเลือกใช้ก็จะเป็นของยี่ห้อ Puma ตัวนี้นะครับของทางร้าน LN3 AGM นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นลูกของแบตที่ติดมาของ Volvo ก็ ลูกนี้มาจากร้านพลังแสงแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถ VOLVO ตัว C30 นี่ลูกค้าแจ้งมาเปลี่ยน ที่ ย่านอุดมสุขนะครับ จอดเสียอยู่ข้างทาง ลูกค้าขอด่วนมาก แล้วก็จัดให้นะครับ จากร้านพลังแสงแบตเตอรี่ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ เบอร์โทร 086-3554130 นะครับ ขอบคุณมากครับ